สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำปี 2564 หรือปี 2021 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม ว่าในแต่ละเดือนในช่วงปีหน้านะคะ ดวงการงาน การเงินความรัก นะคะ สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ การทำงานอาจจะเป็นช่วงต้นปีที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือมีเรื่องของการโยกย้ายช่วงเวลาทำงาน คืออาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจช่วงค่ำมากขึ้น รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานบ้าง แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่การทำงานเกิดโอกาสหรือเกิดการปรับเปลี่ยนนะฉะนั้นขอให้นะคะพยายามในเรื่องของการทำงานควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นให้มากๆยังเกิดโอกาสที่ดี รวมถึงบางคนอาจจะต้องมีเรื่องของการบริการหลังการขายแบบนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนนะหรือเป็นต้นปีเนี่ยนะคะ ที่การทำงานก็ยังสร้างความกังวลใจให้บ้างนะคะ แต่ก็เป็นความกังวลใจที่ยังเกิดโอกาสนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นต้นปีที่ดีนะ การเงินจะเกิดสภาพคล่อง คือการเงินมาจากงานนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของรายได้นะคะ ยังเข้ามาหมุนเวียนตั้งแต่ต้นปีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะพบรักนะคะ จะพบรักกับคนที่มีฐานะในเรื่องของการงานการเงินที่ดีมากๆนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา คนรักหรือคู่ครองเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือเข้ามาช่วยนะคะ สนับสนุนการลงทุน นะคะ ฉะนั้นมองว่าเป็นต้นปีที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะเกิดโอกาส หรือมีเรื่องของการเริ่มต้น โดยเฉพาะนะคะ บริวารเนี่ยอาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการเคลื่อนไหวที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเงินที่หมุนเงินบ้าง แต่จะเป็นการหมุนเงินที่ยังส่งผลในด้านดี รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเจรจานะคะ หรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเงินนะคะ หรือมีการโยกย้ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ เกิดขึ้น ซึ่งยังส่งผลในด้านดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์รักที่อายุไล่เลี่ยกัน เข้ามาผัวพัน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักยังส่งผลในด้านดีนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ปัญหาการทำงานเริ่มที่จะเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาการทำงานนะคะ แล้วก็การทำงานไม่ค่อยเคลื่อนไหว คนที่ทำธุรกิจนะคะ ก็อาจจะมีการลงทุนที่ไม่เกิดประโยชน์แหละ หรือมีปัญหาด้านการเงินนี่แหละที่เข้ามานะคะ ทำให้การทำงานนะคะ ยังติดขัดหรือไม่ราบรื่น ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนให้ดีนะคะ ปัญหาการทำงานจะเข้ามาสร้างความวิตกกังวล หรือสร้างความเครียดให้ คือบางคนเนี่ยถ้าอย่างเบาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับได้รับแรงกดดัน ทำผลงานไม่ได้นะคะ หรือถูกบังคับ หรือถูก บีบนะคะ ให้มีเรื่องให้กุ้มใจ ส่วนบางคนหนักหน่อยนะ ก็ ถูกบีบให้ออกจากงาน หรือมีเรื่องของการพักงานเกิดขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีปัญหาการเงินนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเรียกเข้าไปพูดคุย นะ หรือถูกควบคุมด้านการเงินนะ รวมถึงนะอาจจะได้เงินไม่ตรงตามกำหนด อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ บางคนถูกตรวจสอบ อันนี้ต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักก็มีปัญหานะ คือสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ที่เข้ามาเดือนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนและยังต้องรอบคอบด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือคู่ครองคนรักเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของความเจ้าชู้แหละนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหา รักแทรกซ้อนอ่ะ หรือมีมือที่3เกิดขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามองไพ่3ใบเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพนันเด็ดขาดต้องรอบคอบ เดือนเมษายนนะคะ การทำงานจะเกิดโอกาสหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีกว่าเดือนที่ผ่านมานะ จะมีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้ามา แล้วก็ได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ สามารถที่จะบริหารหรือจัดการในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ให้ลงตัว ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีเรื่องของรายได้นะคะ หรือมีเรื่องของการเงินเกิดขึ้น แต่ก็ยังเป็นช่วงเดือนที่ยังหมุนเงินมาก ลักษณะเหมือนเข้าขวาออกซ้าย ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักจากการทำงาน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ คู่ครองคนรักนะอาจจะมีข่าวดีด้านการงานหรือเข้ามานะคะ ทำให้มีเรื่องของธุรกิจร่วมกัน เป็นเดือนที่จะมีความสดใสหรือมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการงาน แล้วทำให้เกิดโอกาสที่ดี อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆ เดือนพฤษภาคมนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ปัญหาหรือความขัดแย้งด้านการทำงาน หรือการทะเลาะวิวาทอาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบเอกสารด้านการทำงานให้ดี มันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน รวมถึงอาจจะมีอุบัติเหตุด้านการทำงานเกิดขึ้นด้วย อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่หมุนเงินค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น หรือมีเรื่องของการแบ่งเงินนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ซึ่งก็จะได้รับผลกระทบในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้ก็ควรหลีกเลี่ยง ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาที่บานปลายได้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่ มีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทางนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาในเรื่องของความรักจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง คือเวลาจะเข้ามาทำให้เรื่องของความรักเกิดความลงตัวหรือเกิดความเข้าใจ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาไปท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ ไปใช้ชีวิตคู่หรือไปชีวิตรักร่วมกัน จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้น ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ปัญหาด้านสุขภาพ ต้องรอบคอบให้มากที่สุด ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะคะ สำนักงานร้านค้านี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ การทำงานยังมีความราบรื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดย่อมนะคะ รวมถึงอาจจะมีความสำเร็จในระดับขั้นต้นๆ คือบางคนอาจจะมีเรื่องของการขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยให้เป็นสำนักงานร้านค้านะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งยังส่งผลด้านดีอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าเดือนนี้ค่าใช้จ่ายจำมาก ต้องระมัดระวังปัญหาด้านการเงินนะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องสูญเสียเงิน หรือเข้าของมีค่าบางอย่างอาจจะสูญหาย รวมถึงมีปัญหาด้านสุขภาพ อันนี้ต้องระมัดระวังก็จะทำให้เรื่องของการเงินเกิดค่าใช้จ่าย ต้องระมัดระวังปัญหาด้านคดีความนะคะ คือต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบนะ เดือนนี้ถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ให้เรื่องของปัญหาการเงินอะที่มันมีปัญหาติดๆขัดๆในช่วงเดือนนี้เกิดความราบรื่นนะ คือดวงเดือนนี้งานดีแต่เงินเหมือนกับจะมีเคราะห์นิดนึงนะคะ มีปัญหาให้ต้องจ่ายออกไปอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่พูดมาแล้วแหละ หรือเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมเนี่ยก็จะเกิดขึ้น คือบางคนซ่อมบ้านนะคะ หรือว่าขยายสำนักงานมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ มันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายมาก ก็ไปทำบุญนะ เพราะอิทธิพลของไพ่แห่งความตายเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็เหมือนกับการเงินเรายังมีเคราะห์อยู่ ก็ไปทำบริจาคโลงศพ ไปบริจาคเลือด จะได้ทำให้เรื่องของบุญกุศลส่วนนี้เข้ามาทำให้เรื่องของการเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาส ที่จะพบรักนะคะ เป็นความรักที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ แต่จะกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจได้ คู่ครองคนรักจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีนะ เดือนกรกฎาคมนะคะ การทำงานมีความโดดเด่นนะคะ คือคนที่ว่างงานขอให้ไปสมัครงานนะ จะได้งาน แล้วก็คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังให้การสนับสนุนอยู่นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยยังมีลูกค้าประจำ เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของลูกค้าเข้ามาพูดคุยแหละ ทำให้การทำงานเกิดการเคลื่อนไหวที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินสดใสมากๆ เดือนนี้จะมีโชคด้านการเงิน อาจจะมีเรื่องของรายได้เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากงาน การเงินที่มาจากการลงทุนนะ หรือมีเรื่องของโชคการเงินเกิดขึ้น มีเข้าของมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วย บางคนซื้อบ้านซื้อรถหรือมีทรัพย์สินเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆในเรื่องของการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะพบรัก คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีข่าวดีมีงานมงคลนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความราบรื่นมากๆเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นสำนักงานใหม่ก็ส่งผลในด้านดีนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ การทำงานอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือยังมีเรื่องของการทำงานที่ยังต้องใส่ใจให้มากๆ มองว่าธุรกิจการงานยังมีโอกาสนะคะ เข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าถ้าจะมีเรื่องของการทำธุรกิจแนวไหนแล้วก็ขอให้ลงมือทำอย่างจริงจัง คนที่ทำธุรกิจสื่อออนไลน์ถือว่ามีโอกาสหรือมีความโดดเด่นนะคะ มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ ความคิดไอเดียสามารถเอามาทำเป็นธุรกิจนะคะ หรือทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความโดดเด่นได้ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆนะคะ คือจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนหรือคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามาสนับสนุนด้านการเงิน แล้วทำให้เกิดกำไรเกิดสภาพคล่องในเรื่องของการเงิน ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมาก แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดรับเท่าไหร่นะ ฉะนั้นต้องใช้เวลาในการคบหาหรือดูใจกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เดือนนี้จะมีความหึงหวงกันนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ ต้องพยายามปรับความคิดกัน ความรักจะได้มีความสุขมีความเข้าใจกันนะคะ เดือนกันยายนนะคะ การทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนที่ดีนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้น มีข่าวดี มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานมีการเคลื่อนไหวนะคะที่ดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเจรจา หรือมีข้อตกลงด้านการเงินนะคะ มองว่าจะประสบความสำเร็จ รวมถึงจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะ อย่างคุ้มค่าที่สุดนะ แล้วเกิดประโยชน์ที่สุด ก็จะทำให้ในเรื่องของการเงินนะคะ เกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทาง รวมถึงในเรื่องของสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะแต่ในเรื่องของความรักขอให้ปรับสักนิดนึงเพราะอาจจะเป็นเดือนที่เหมือนกับมีเรื่องของงานแหละหรือการเดินทางเข้ามาอาจจะห่างกันบ้างหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็หาเวลาใกล้ชิดกันบ้างนะคะจะทำให้เรื่องของความรักนะคะมีความสุขนะคะมากขึ้นด้วยนะ เดือนตุลาคมนะคะการทำงานจะมีการประกาศ ผลงานนะคะหรือมีการประเมินผลงานเกิดขึ้นนะคะ จะมีเรื่องของการปรับปรุงหรือฟื้นฟูในเรื่องของโครงสร้างงานนะซึ่งมองว่าหน้าที่จะเกิดโอกาสที่ดีคือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนำไปสู่ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่ารายได้ดีนะคะมีความมั่นคงโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวจะเข้ามาสนับสนุนด้านการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะคือบางคนมีเข้ามามากกว่า1คนนะคะหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังเหมือนกับยุ่งเรื่องงานยุ่งเรื่องการเรียนอยู่ยังไม่ค่อยที่จะมีเวลาพัฒนาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสนะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะเป็นเดือนที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันบ้างก็เหมือนกันงานอาจจะเยอะนะคะหรือว่ามีเรื่องของการแบกรับภาระค่อนข้างมากทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะ ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างหรือมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นฉะนั้นก็ต้องหันหน้าพูดคุยกันแล้วก็ปรับความคิดกันความรักจะได้มีความสุขแล้วก็มีความเข้าใจนะคะคือบางคนงานอาจจะเยอะ นะแล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะขยายงานอาจจะกำลังที่จะมีเรื่องของการ สอบหรือบรรจุงานหรือการสร้างผลงานเนี่ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องของการโยกย้ายคือย้ายบ้านประมาณนี้มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ก็อาจจะห่างๆกันบ้างนะคะแต่ถ้าหันหน้าพูดคุยกันปรับหรือพูดเหตุผลแหละ ว่าช่วงนี้ยุ่งอยู่นะก็จะเข้าใจกันนะคะแล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเดือนพฤศจิกายนนะคะการทำงานยังมีความราบรื่นโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของอารมณ์ยังมีความสบายใจนะรู้สึกว่ายังควบคุมสถานการณ์ด้านการงานได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของคำพูดหรือการเจรจายังทำให้เรื่องของธุรกิจการงานยังได้รับการตอบรับหรือยังได้รับการสนับสนุนอยู่ส่วนในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่7ดาบปกติคนไพ่7ดาบมักมีโชคจากการเสี่ยงแต่เดือนนี้ไม่เห็นไพ่เหรียญเลยต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายลับๆที่ไม่ได้เปิดเผยหรือการลงทุนลับๆซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลไปได้และเรื่องของไพ่7ดาบเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายหรือข้อเสนอนะที่เข้ามาด้วยฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของข้อเสนอด้านการเงินหรือเอกสารด้านการเงินก่อนเซ็นสัญญาลงไปต้องตรวจสอบให้ดีต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเป็นความรักซ้อนนะคะมีเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อนฉะนั้นต้องรอบคอบเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความรัก โดยเฉพาะปัญหามือที่3หรือปัญหารักแทรกซ้อนก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วเดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วยนะบริวารอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงเดือนนี้อันนี้ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ เดือนธันวาคมนะคะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะของคนที่เกิดราศีธนูนะการทำงานจะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามานะคะทำให้เกิดความก้าวหน้านะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะคะก็จะได้โครงงานใหญ่ๆนะคะหรือว่าในเรื่องของ งานนะคะชิ้นใหญ่เข้ามาอาจจะเป็นธุรกิจข้ามชาตินะคะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ถ้าเข้าหาผู้ใหญ่นะคะถือว่าส่งผลในด้านดีมากๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินมีสภาพคล่องแล้วก็มีความราบรื่นรวมถึงอาจจะมีของมีค่าหรือของรางวัลบางอย่างเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินนะคะอาจจะซื้อบ้านซื้อรถหรือได้รับข่าวดีด้านการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะอาจจะพบรักต่างวัยแหละหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักถือว่าดีมากๆในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นนะคะมองไพ่โดยรวมของคนที่เกิดราศีธนูในช่วงปี 2564 หน้าที่จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายนะคะในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะโดยเฉพาะในเรื่องของช่วงเวลานะคะหน้าที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงปีหน้าด้วยนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นเข้ามาในเรื่องของการทำงานนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างโอกาสให้ตั้งแต่ต้นปีนะ แต่ถ้ามองดูว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยถึงแม้ว่าต้นปีจะมีการเคลื่อนไหวแต่ก็มีเรื่องของปัญหาที่เข้ามาค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ในช่วงกลางปีหรือปลายปีนะในเรื่องของการทำงานหน้าที่จะโดดเด่นกว่าช่วงต้นปีเพราะในช่วงต้นปีเนี่ยนะคะถ้ามองดูในเรื่องของไพ่งานเนี่ยนะคะมีไพ่ที่เป็นไพ่ใบใหญ่เนี่ยก็คือไพ่นักมายากล นะคะแล้วก็ไพ่หอคอย นะไพ่สองใบนี้เนี่ยนะคะก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับธุรกิจการงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของการทำงานที่ยังต้องระมัดระวัง นะคะในช่วงต้นปีอยู่แต่ในช่วงกลางปีหรือปลายปีเนี่ยไพ่ใบใหญ่ซึ่งมีอิทธิพลนะคะอยู่ในตำแหน่งการงานปรากฏไพ่ดวงดาวไพ่วันพิพากษาและก็ไพ่จักรพรรดิซึ่งดูเลยว่าไพ่ใบใหญ่ในช่วงครึ่งปีหลังโดดเด่นกว่าช่วงครึ่งปีแรก ฉะนั้นการทำงานของคนที่เกิดราศีธนูหน้าที่จะมีโอกาสนะคะที่ดีนะหรือว่ามีเรื่องของการทำงานที่ได้รับการสนับสนุนนะคะในช่วงครึ่งปีหลังมากกว่าช่วงต้นปี 64 แต่ต้นปี 64 ก็เป็นต้นปีที่ดีเป็นต้นปีที่เราจะได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหา นะคะ แล้วก็สร้างการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กับตัวเองในช่วงต้นปีนะคะ มันก็จะเป็นมีผลตอบรับในช่วงปลายปี ซึ่งผลงานในช่วงต้นปีเนี่ยจะไปทำให้นะคะ ความโดดเด่นด้านการทำงานในช่วงปลายปี หรือผู้ใหญ่เห็นผลงานเนี่ย แล้วมีการประกาศผลนะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ก็จะทำให้นะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีธนูมีความก้าวหน้า ฉะนั้นต้องทำงานเต็มความสามารถตั้งแต่ต้นปีเลย เพราะเข้าไปสู่ในช่วงปลายปีปุ๊บ เขาจะมีการประเมินผลงานในช่วงเดือนตุลาคม แล้วผลงานออกมาดีนะคะ ก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นที่ถูกใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดือนที่ต้องระมัดระวังปัญหาด้านการทำงานนะคะ ในช่วงต้นปี ก็คือช่วงเดือนมีนาคม และก็ช่วงเดือนพฤษภาคม อันนี้ต้องรอบคอบ ส่วนในช่วงปลายปีเนี่ยนะคะ มองว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ย น่าจะยังส่งผลในด้านดีอยู่ นะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ขอให้รู้จักกระตุ้นงานด้วย แล้วก็รอบคอบในเรื่องของคำพูดนะคะ หรือการเจรจาให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะ การเงินในช่วงปี 64 เนี่ยนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ย มองว่าเป็นช่วงที่มีเรื่องของการเงินเข้ามา แล้วก็มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินหรือการลงทุนด้วยนะ เป็นช่วงต้นปีที่มีการหมุนเงินค่อนข้างเยอะ นะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ และในช่วงต้นปีเรามองเห็นไพ่5เหรียญ ถึงแม้ว่า5เหรียญเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งการเงิน แต่ก็เป็นไพ่เสียหาย เมื่อ5เหรียญมาอยู่ในช่วงต้นปี หมายความว่าการเงินจะเกิดค่าใช้จ่ายมากในช่วงต้นปี พอเข้าสู่กลางปีไปแล้วการเงินจะดีกว่าต้นปีนะคะ จะมีเรื่องของการเงินที่เข้ามา แล้วก็มีเรื่องของรายได้นะ ที่คล่องตัวนะคะ กว่าช่วงต้นปี คือเกิดกำไรมากกว่าช่วงต้นปีอ่ะ คือต้นปีเป็นลักษณะการเงินที่เข้ามาแล้วจ่ายออกไป แล้วก็ยังมีเรื่องของการเงินที่ยังถูกควบคุม หรือมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลออกไปด้วย อันนี้มันจะเกิดขึ้นช่วงต้นปี มีทั้งเรื่องของการเงินเข้ามา แล้วก็เกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ส่วนปลายปีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเงินที่เหมือนกับมีเรื่องของรายได้พิเศษ มีข่าวดี มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาสนับสนุนทำให้การเงินเกิดสภาพคล่อง หรือเกิดความราบรื่นนะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ ตำแหน่งไหนนะคะ หรือตำแหน่งเดือนไหนที่ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินในช่วงปี 64 ก็คือในช่วงเดือนมีนาคมนะ 5 เหรียญไปอยู่นะคะ ก็ต้องรอบคอบ แล้วก็ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีไพ่2เหรียญ นี่คือหมุนเงินเยอะ ทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือ2เดือนนี้ ค่าใช้จ่ายจะบานปลายนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายน การเงินจะมีปัญหา คือช่วงต้นปีเนี่ย เดือนที่ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินก็คือมีนา พฤษภา แล้วก็มิถุนา มีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง หรือมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่บานปลาย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เข้าไปสู่ในช่วงกลางปีไปแล้วมองว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าตำแหน่งการเงินเป็นไพ่7ดาบ7ดาบนี้มันจะมีเรื่องของการเงินที่เรามีโอกาส ที่จะต้องเสียเงินออกไปนะคะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังช่วงเดือนนั้น นะคะให้รอบคอบฉะนั้นก็ติ๊กเอาไว้นะคะเดือนไหนที่ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินเราจะได้ไม่ต้องลงทุน ถ้าลงทุนลงไปหรือว่าเดือนที่พูดออกไปแล้วมีคนมาขอหยิบยืมเงินแหละนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นกับตัวเองและเป็นปัญหาค่อนข้างหนักหาคนช่วยเหลือยากนะคะ ส่วนในช่วงเดือนไหนนะที่จะมีโชค ในเรื่องของการเงิน ในช่วงปี 64 มกราคมถือว่าเป็นไพ่7ไม้การเงินจะมีโชคจากการงาน นะคะแล้วก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นไพ่แชมเปญแลนด์ก็จริงแต่เป็นไพ่การปรับเปลี่ยนด้านการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะในช่วงเดือนนะคะ เมษายน จะมีเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะแต่ก็ต้องรอบคอบค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเดือนที่ดีที่สุดในเรื่องของการเงินก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม เพราะไพ่เดอะซัน เข้ามาอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมในตำแหน่งการเงิน จะมีแรงดึงดูดด้านการเงินแล้วทำให้เรามีโชคหรือมีข้าวของมีค่าบางอย่าง รวมไปถึงช่วงเดือนสิงหาคม อิทธิพลของไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งการเงินพอดีเลย จะมีผู้หญิงเข้ามาให้โชคด้านการเงินนะคะ แล้วก็เดือนนะคะตุลาคม เดือนกันยายน แล้วก็เดือนธันวาคมอันนี้คือการเงินดี จะมีคนเข้ามานะทำให้เรามีเรื่องของรายได้นะคะหรือมีเรื่องของสภาพการเงินที่คล่องตัวนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี 2564 ปรากฏไพ่1ไม้นะคะโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามาตลอดทั้งปี ฉะนั้นการทำงานถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะเป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี 64 ปรากฏไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นปีที่จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการเงิน มีการปรับเปลี่ยนด้านการเงินที่มีโชคมากขึ้น บางคนเนี่ยนะคะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างหรือสามารถสร้างตัวได้เลยนะในช่วงปีหน้าฉะนั้นมองว่าการเงินนะคะจะมีโอกาสที่ดีแน่นอน อาจจะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะหรือมีเรื่องของการรายได้หรือกำไรนะคะเกิดขึ้น ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรัก เป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี 64 ปรากฏไพ่9เหรียญ สำหรับคุณสุภาพสตรีแล้วนะคะไพ่9เหรียญส่วนใหญ่มักชอบชีวิตโสด ให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินแล้วก็ความมั่นคงมากกว่า ก็มองว่าเป็นไพ่ที่มีคนเข้ามาพูดคุยนะแต่ความรักเนี่ยยังต้องใช้เวลา คุณสุภาพบุรุษ จะเจอนะคะในเรื่องของความรักกับคนที่เป็นแม่ม่าย หรือผู้หญิงนะที่มีฐานะการงานการเงินดีมากๆนะคะจะเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอ่ะไพ่9เหรียญคนรวยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะเป็นไพ่ภาพรวมในช่วงปี 64 นะคะ ปรากฏไพ่ราชินีถ้วย ไพ่ราชินีถ้วยสุขภาพแข็งแรงนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของ น้ำหนักตัวไขมันในเลือดสูง คือต้องรอบคอบเรื่องของอาหารการกินนะคะดูแลสุขภาพให้ดีรอบคอบตรงจุดนี้แหละเพราะคนไพ่ถ้วยเขาชอบ รับประทานมีความสุขนะกับการรับประทานนะแต่ว่าสุขภาพถือว่ายังแข็งแรงนะคะ และดวงชะตาของคนที่เกิดราศีธนูในช่วงปี 2564 นะคะถือว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ปรากฏไพ่10เหรียญนะ โหเป็นปีที่ดีมากๆนะคะการงานประสบความสำเร็จแล้วยังโดดเด่นด้านการเงินด้วยฉะนั้นปี 64 ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะจะต้องมีเรื่องของการเงินก้อนใหญ่หรือมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนคือมองแบบนี้คือสบายอะประสบความสำเร็จขอให้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานขยันให้เยอะๆนะคะแล้วก็สร้างในเรื่องของ รายได้ให้กับตัวเองคือโอกาสเข้ามาแล้วอย่าปล่อยมันผ่านไปนะ ขอให้นะคะหยิบฉวยโอกาสที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงปี 2564 นะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สร้างการทำงานที่มั่นคงและก้าวหน้าเติบโต สร้างการเงินก้อนใหญ่ สร้างความนะคะมั่นคงให้กับตัวเองนะคะจะทำให้ในเรื่องของชีวิตนะคะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้เห็นแล้วก็ชื่นใจนะ แต่พอไพ่10เหรียญมาอยู่ใครเห็นใครก็ชอบนะคะมีเรื่องของไพ่เหรียญสวยๆ นะแล้วก็ยังเป็นไพ่บทสรุปด้วยว่าชีวิตก็ยังมีเรื่องของการเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเวียนในช่วงปีหน้าอีก นะก็ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะวันนี้นะคะก็ขออวยพรให้คนที่เกิดราศีธนูนะคะ ในช่วงปี 2564 ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน มีความก้าวหน้า มีความสุขได้พบเจอนะคะแต่คนที่เป็น กัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนด้านการงาน ไปติดต่อธุรกิจนะคะในเรื่องของการทำงานขอให้ราบรื่นแล้วก็ขอให้มีผู้ใหญ่เข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนด้านการทำงานมีความเจริญเติบโตนะคะในช่วงปีหน้า ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้มีโชค ขอให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง สมปรารถนาด้านการเงิน ให้มีความร่ำรวยนะ ให้มีความสุข สมปรารถนาในเรื่องของการเงินการทอง ให้มีคนหยิบยื่นโอกาสด้านการเงินมาให้ ให้มีคนเข้ามานะคะ สร้างความมั่นคงด้านการเงินให้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ คิดสิ่งใดนะคะในเรื่องของการเงินขอให้สมปรารถนาประสบความสำเร็จทุกประการ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ขอให้พบรักที่ดี พบรักที่เป็น เขาเรียกว่าพบรักแท้นะคะ พบรักที่เราต้องการ พบความสัมพันธ์ที่หวานชื่นในช่วงปีหน้า ส่วนสามีภรรยาขอให้เป็นปีที่ปรับความเข้าใจกัน เป็นปีที่ช่วยเหลือกัน สร้างความมั่นคง แล้วก็ขอให้เข้าใจกันให้มากๆ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความรักขอให้มีความสุข แล้วก็สมปรารถนาเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้โชคดีมากๆ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งนะคะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ